สวัสดีครับ เราจะมารีวิวติดฟิล์ม GoPro 11 กันนะครับ ที่ซื้อมาด้วย ตัวเองแล้ว ก่อนทำการติดฟิล์มเราก็ต้องทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ร้านที่เขาซื้อมาเขาก็จะแถม มีฟิล์ม 3 อัน แล้วก็มีผ้าเช็ดเปียกผ้าเช็ดแห้งนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ที่ร้านแถมมาให้นะครับ นี่ก็เริ่มทำความสะอาดเต็มไปเลยครับ นี่คือผ้าเปียกนะครับ ผ้าเปียกเราก็เช็ดไปก่อน แล้วก็ตามด้วยผ้าแห้งนะครับ เช็ดดูดีๆครับ เราก็ สังเกตดูนะครับว่าถ้าไม่มีฝุ่น สะอาด เราก็สามารถ ติดฟิล์มได้เลยครับ ไม่ต้องไป ส่วนฟิล์มเราก็จะจับส่วนมากจะจับอย่างนี้นะครับ จะทำการ ลอกแผ่นออกมานะครับ จับที่ขอบของฟิล์มนะครับ แล้วก็ เอามาใส่ที่ หน้าจออย่าเพิ่งกดนะครับ แค่เอาไปตั้ง ระดับให้มันได้ แล้วก็ ปล่อยให้มัน แล้วก็ใช้เล็บนะครับ ดุนเพื่อให้มัน ติดไปดีมากเลยครับ ง่ายนิดเดียวครับ เสร็จแล้วครับ GoPro 11 ติดฟิล์มเรียบร้อยครับ